เดี๋ยววันนี้ไปที่เดิมนะพี่ลูกค้าเขาอยากได้สถานที่นี้คือคฤหาสน์ร้างที่คิวเทไปเจอหมาตายอ่ะ
แต่เราไปมาแล้วนี่
เดี๋ยวมันมีช่วงนี้มันมีประวัติใหม่ที่แบบว่าเพิ่งดัง หนูเห็นคนไปเต็มเลยพวกเพจไลฟ์ผีเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปแต่ไม่เซอร์ไพรส์ ท้ายแล้วเหรอ
เอาเลยไหมเฟิร์นจะได้กด
เอาเลย
record
อ๋อผู้กัน
เดี๋ยวขออีกเบียร์นึง
ถักเปียแป๊บนึง
อ๋อถักเบียร์ก่อน
เอาแล้วไปมันเป็นสถานที่ใหม่คือยังไงอันนี้คือแบบว่า
ประวัติใหม่ไม่ใช่สถาน
ไม่ประวัติใหม่
ประวัติใหม่แล้ว
ใช่คือเขา
คนเขาจะดูเหรอ
บอกว่าเขาชอบสถานที่นี้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าแล้วทีเนี้ยเราปูเรื่องมาแบบเยอะแล้วทั้งมีไปช่องคิวเทด้วยอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วตอนเนี้ยคือมัน มีคลิปใน TikTok กับใน YouTube Live ของไอ้พวกเพจผีอ่ะเขาไปมาแล้วมันแบบว่าดังมากกำลังไวรัลเลยพี่ไม่ได้ดูเนาะ
เขาเจอผีใหม่ที่เราไปเหรอ
ใช่เขาเจอผีใหม่เขาเจอผีใหม่
อันนี้คือขนาด
ไม่เขา คฤหาสน์หมาตาย
อ๋อที่มีเด็ก
ที่เป็นสระว่ายน้ำอ่ะ
ที่ซิมไปอ่ะที่เอารถไปอ่ะ
ติดขาติดสปิเดอร์ไหม
ใช่อันนั้นเขาอันนี้มันมีประวัติใหม่มาล่าสุดที่แบบว่าคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เห็นด้วยแล้วก็ในเพจอะคือมีเสียงจริงเลย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วมาเฟิร์น
พร้อม
action
เข้าที
นะ
เสียงดังฟังชัด
โอเคฮะ
โอเค
action เลยเฟิร์นสั่ง action
อะไรค่ะ3 2 1 action
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time และอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ อี ปิก
Epic Ghost Car วันนี้เพื่อนๆอาจจะงงในคลิปนะครับว่าทำไมเรากลับไปที่เดิมนะฮะก่อนถ่ายเมื่อ
กอส ไม่ยังไม่มีใครรู้เลย
เอาไม่ชื่อคลิปไม่ชื่อคลิปมันบอกคฤหาสน์ไง
หนูรู้คนเดียว อ๋อโอเคโอเค
แต่รู้ไหมครับทุกคนผมได้มีการคุยถุงแป้งเมื่อกี้หลังกล้องนิดหน่อยก่อนถ่ายนะเขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเพจหรือว่าอะไรยูทูบไลฟ์สดอย่างเงี้ยไปถ่ายกันแล้วเจอประวัติใหม่คือประวัติยังไงถุงแป้งคือมันต่างจากเดิมยังไงเพราะปกติอันนี้ผมเล่าก่อนขนาดล้างอันนี้นะคนมันมีประวัติที่เราเคยไปคือคิวเทเจอสร้างหมาตายแล้วคิวเทคิด
ไลฟ์สด
เฮ้ย
ว่ามี
มันคืออันที่ไอ้นี่ป่ะผู้กันเจอผีบนขื่อเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เดียวกัน
ใช่ที่ลูกกระโดดลงมา
เสียงสัตว์เหรอ พี่ตา พี่ตา
อุ้ย
ขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกมาก
ดูดิทุกคนข้างๆมันยังแบบมีความเปียกๆอยู่เลยอะ
โอเคงั้นเราจะรื้อฟื้นให้คุณดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ประวัติเก่าเป็นยังไง
ประวัติเก่าเป็นไงประวัติเก่าผมเล่าให้หนูไปแล้วกันนะว่าก็จะมีแบบคนเสียชีวิตด้วยแบบสระน้ำแบบโดนดูดเข้าไป
เด็กเนาะ
เด็กแบบติดขาติดนะฮะที่ผมรู้มาประมาณนี้จะไม่ผิด
เด็กขาติด
ก็น้ำ
แต่เราจะไปฟังในประวัติเก่าเป็นยังไงรอให้ถุงแป้งเล่าประวัติใหม่ครับเริ่มเลยครับ
ประวัติใหม่นี้บอกเลยว่าพีค
เฮ้ยแล้วเขามาทำไมอ่ะวันนี้ปกติเอาขอพูดก่อนนะปกติเนี่ยผมบอกมาเถอะพี่
ไม่
ไม่ก็คุณไปพูดไว้ว่าคอมเมนต์
500คอมเมนต์เหมือนกันอยากให้พี่ตาลออกมาดิ
โอ
อยากให้ตาล้มาแล้วลูกค้าบอกว่า
ผมนั่งไล่อ่านเลยนะ
เวลาตาลมามันโบ๊ะบ้ากว่าเดิมเขาอยากให้มูดแบบว่ามีความหลอนบวกกับความโบ๊ะบ้านิดหน่อย
โอเค
ตัวตลกไงตัวตลกไง
วันนี้นะครับคอมเมนต์อีก500คอมเมนต์เดี๋ยวเขาบอกอีกฮะถุงแป้งเล่าต่อเลยครับ
ก็คือประวัติใหม่ๆล่าสุดที่เขาไปเจอกันมานะคะเขาบอกเป็นประวัติเกี่ยวกับนางรำ
โอ้ยผู้กันเคยเจอป่ะนางรำ
มาอีกแล้ว
ไม่เคยเฮ้ยแต่ข้างหลังมันมีศาล
ใช่ซึ่งตรงนั้นอะศาลพังตรงนั้นอะ
ใช่ใช่
บอกเลยว่าทุกคลิปอะคลิปหลังๆเราไม่เคยเดินไปตรงนั้นอีกเลยไม่เคยรู้เลยว่าตอนนี้มันเป็นสภาพไหนแค่รู้เฉยๆว่าตรงนั้นมีศาลพังอยู่
ใช่
ไปพูดรู้แล้วทำไมเขาอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค กลับ
มันอยู่ห่างใช่ไหมพี่คือที่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆด้วยแต่มันก็ค่อนข้างห่างจากไอโลนี้ที่เราจะไปซึ่งเขาได้ยินเสียงเพลงดนตรีไทยอ่ะดังมาจากบ้านนั้น
ครับ อืม
ใช่เขาได้ยินดังมาจากบ้านนั้น
ขนลุกเลย
ดังมาแบบตอนกลางคืนหรือดังมาอะไรตอนแรกอ่ะวันแรกๆเขาได้ยินกันอ่ะเขาคิดว่าเสียงเพลงมาจากวัดเพราะตรงนั้นมันก็ติดวัดด้วยถูกไหมเขาคิดว่าแบบ
อ๋อวัดที่มีคลิป
วัดจัดงานอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นสรุปไม่มีงาน แต่มีเสียงเพลงดังออกมา
เอ้าเหรอเออมันอาจจะเป็นไปได้เพราะเป็นงานศพอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่เขาบอกว่ามันมีเสียงเพลงดังออกมาแล้วทีเนี้ยพวกไลฟ์สดเขาก็ไปเหมือนกับไปพิสูจน์แล้วว่าสรุปแล้วมันมีนางรำหรือมีดนตรีอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าแล้ว
ไม่มีงาน
ชั้นสองเหรอ
เหมือน ไม่ตรงลานตรงข้างหลังเลยพี่ ใช่มันเป็นลานชั้นล่างที่มีซากปรักหักพังเนาะนั่นแหละแล้วเขาแบบ
อ๋อ
มีคนที่แบบเห็นผีอ่ะเขาเห็นจริงๆว่ามีนางรำอยู่ ในไลฟ์ใช่แล้วก็นอกจากนี้ก็คือชาวบ้านจากที่ผู้กันอุ้ยขนลุกว่ะ มาแล้ว
เลยเริ่ม
เริ่มเลยผู้กันบอกว่ามันมีเปรตใช่ปะทีเนี้ยชาวบ้านเขาเห็นจริงพี่ เห็นเป็นแบบว่าร่างสูงๆใหญ่ๆซึ่งไม่ใช่ต้นไม้เพราะตรงนั้นเป็นที่โล่งไอ้ที่ที่เป็นแบบที่โล่งตรงนั้นอ่ะเขาบอกเห็นจริงๆเห็นยืนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็แบบจากตรงวัดเลยหลังคาวัดมาอีกอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละแล้วก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนมีคนอยู่นู่นนี่นั่นแต่พอแบบว่าเข้าไปดูแล้วสำรวจแล้วเอ้ามันไม่มีคนอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยในไลฟ์สดอะนะพี่เขาก็ได้ยินเสียงมาเหมือนที่ต่างกับก๊อฟได้ยินเลย
ใช่ ใช่คือสองคนนี้ได้ยินเสียงชัดมากมากจนเขาคิดว่าเป็นคน เออ
คิดว่าเป็นคนแต่ไปตรวจดูแล้วไม่มีซึ่งในไลฟ์เจอเหมือนเราเลยพี่เหตุการณ์เดิมคือแบบมีเสียงดังเสียงแบบว่าเหมือนคนเหยียบไม้เหยียบกระเบื้องอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ขึ้นไปไม่มี อืม
ครับ
แต่ว่าขึ้นไปดูแล้วอ่ะมันไม่มีใช่แต่พีคสุดก็คือนางรำซึ่งเขาไปพิสูจน์กันแบบอุ้ยเพจนี้เจอเพจนู้นก็ไปดูไปดูอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้ววันนี้เราก็เลยจะไปพิสูจน์เหมือนกันว่าสรุปแล้วมีนางรำจริงหรือไม่มี
ซึ่งวันนี้เราก็จะไปพิสูจน์อีกรอบหนึ่งเพราะมีประวัติเรื่องนางรำเข้ามานะครับทุกคน่ก็ประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวเราฮะจะไปลุยกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช
ไปดูกัน
หลอนจริง
ครับค่ะ
เราเอ้พี่ถามหน่อยแล้วพวกดู location เข้าไปในตอนเนี้ย
ไปแล้วก็ไอพวก
สรุปน้ำท่วมป่ะฝนตกช่วงเนี้ย
ไม่โล่งโปร่งสบาย
อ๋อ
แต่ว่ามันลบไอ้กระเบื้องตกลงมา
เพราะว่าครั้งก่อนที่พี่ไปกับคิวเทน้ำ
ที่
แตกเยอะ
ท่วมนะ
คิวเทไปอะ
ใช่มันน้ำท่วมแต่มีคนไปดู
ใช่แต่วันนี้
แต่ตอนนั้นเสียว homeless เหมือนกันนะ
ทีมโลไปแล้วไอ้ก๊อฟไปแล้ว
ตอนไปกับคิวเทอ่ะ ตอนนั้นที่เราคิดว่าจะเป็น homeless แล้วเราขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อ๋อ เออ ไม่ตอนนั้นพวกพี่อะไม่ได้ไปเพราะว่าดูไลฟ์ดูอยู่ที่บ้านไงเราหนู
อ๋ออยู่ที่บ้านใช่ป่ะ
เออ
กับพี่ทิมอะ
โอ้โหตอนไปอะถามพี่เอกดิ
น่ากลัวจัด
ผีอะไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะแต่วันนั้นคือเสียวคน
กลัวคนใช่ปะ
แต่สุดท้ายไม่ใช่คนเป็นหมาเป็นหมา
แต่สุดท้ายเป็น น่าจะเป็นหมาเลย
ไม่แต่เอาจริงๆมันจะมีคน
มันไม่มีใครอยู่
ใช่
อยู่ได้ยังไงตามดูสภาพดิ
ใช่ไม่มี
ไม่เราอะสงสัยว่าเป็น homeless สองรอบแล้วจำได้ปะที่รอบแรกที่ได้ตาลได้ยินเสียง
ใช่ ตาล
ใช่
ชัดๆ
กับไอ้ก๊อฟ
อันนั้นก็คิดว่าคนแน่ๆยังไงก็คน
ใช่แล้วอีกรอบหนึ่งก็นึกว่าแบบข้างบนมันมีชั้นอีกชั้นสามอะ
ขึ้นไปดู
ใช่แต่ไม่มี
แต่ไม่มีทางขึ้น
ขึ้นไม่ได้
ใช่
เออ
และไหนจะพูดกันเจอผีน้ำลายย้อยฟูปากอันนั้นอีกใช่ปะตรงนั้นอะ
อันเนี้ยหลอนอันเนี้ยหลอนจริง
ไม่ฟูปากเอ้ยเออว่า
เองบอกว่า
อีที่อยู่บน
ใช่
น้ำลายย้อยฟูปาก
คือ
มันเป็นแบบวืดมาอย่างเงี้ยเหมือนเหงื่อเหมือนเหงื่อเหมือนอะไรไหลๆ
เหมือนเลยเ
วันนี้กันเจออีกมัน
ร้องไห้กระโดด
แล้วคือไม่ได้ไปนานแล้วเนาะครึ่งปีแล้วมั้ง
คือใช่
ใช่แต่ไป
อุ้ยนาน
ลงแล้วมั้ง
ทีไรเจอแต่โคตรโหดทุกทีเลย
ใช่ที่เนี่ยไปทีไรไปทีไรเจอตลอดเลยเดี๋ยวเราดูดิรอบนี้พวกกันจะเจออะไร
เหมือนอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆมาจากไหน เอาแย่
แต่ดูแน่นะไม่มีคนเพราะว่าเราไม่ได้ไปเช็คนานเราไม่ได้ไปถ่ายกี่เดือนแล้วนะ
ไม่ก๊อฟถ่ายรูปมาแล้วไม่มี
นี่ไงทีมแรกไปแล้วนี่เขาบอกว่า
ใช่มันไปแล้ว
กี่เดือนนะเราไม่ได้
ไม่มี
เพราะว่าโลนี้ไม่มีคนเฝ้า
ไปกี่เดือน
โอ้ยเป็น
นะ
ปีหลายปี
นานใช่ไม่มีคนเฝ้า มีผีเฝ้าอยู่
อุ้ย
โล่งโปร่งสบายนี่ไงรูปมันไปดูโลมันแล้วเนี่ย
แต่พูดถึงจะมามีคนอยู่ก็ไม่แปลกถูกปะล่ะ
ไปลงเลยไหม เฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นแจก
ไป
GoPro ด้วย
แจกของเว้ยพร้อมพวกเรา
ขอรองเท้าหน่อยสิ
Let's go
ครับ
ตัวปับปับ
บูส
มีใครพกไม้มาด้วยก๊อฟ
เอ้เอายากันยุงหน่อยแล้วก็
โอ้โห จอดได้จังหวะมา
เอา อุปกรณ์ลงอย่าลืมกันเด้อขอยากันยุงหน่อย ฝนจะตกกันเนี่ย
คนชอบถามไอ้เขียวเขียวคืออะไรคะ
ใช่ป่ะแป้งฝนจะตกป่ะ
ไม่ตกเลย
ลมแรงอ่ะ
หรือว่าเขามารอต้อนรับเราแล้ว
เขาบอกว่าจะมีคนที่มีความสามารถพิเศษ
ไอ้ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟ
ได้กลิ่นฝนใช่ไหม
ใช
เอ๊ะ
่
เพิ่งอ่านมา
เช็คแล้วมีอะไรป่ะไม่มีใช่ไหมดูหมดแล้วใช่ไหม
ดูแล้วพี่ปกติหมดทุกอย่าง
แป้ง
ไม่มี homeless ไม่มีอะไรนะ
มีคนอยู่
แล้วมันยังเหมือนเดิมป่ะมีอะไรถล่มป่ะ
ร้อย
มีอะไรถล่มป่ะ
น่าจะมีแค่หลังคาพี่
แล้วถ้ามันเดินได้อยู่ไหม
เดินได้
ไม่มี
เช็คแล้วนะชัวร์
ชัวร์ครับ
Let's go ไปรีบถ่ายรีบกลับ
ขอบูธหน่อยสิ
ขอบูธอันหนึ่งเบอร์อะไรนะพี่
กัน
41 41เบสขอเบอร์41อันหนึ่งจ้า
เครื่องกูแจกเลย
เราเบสสรุปไม่ได้ลาเหรอ
ลงรถเลยก็ได้ฮะ
มาลงของนะครบทุกคนนะ
ข้ออะไรปะ
record เลย
ได้ครบแล้ว
ลงเรียกได้แต่ตอนขึ้นอย่าเรียกมันนะได้โปรด
แต่มันอัดได้รอบเดียวนะพี่โทรโขง
เปิดตรงนี้เลยเนาะ
อ๋อใช่ก็อัดแล้วก็ฟังพูดในคลิปก็พอ
ได้เดี๋ยวเปิดหน้านี้เลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละเอาละ
อะไรอ่ะ
หูมั่งอะ
แป้งครับ
เอ้ยเฟิร์นพี่บอยไปเปิดข้างหน้าหน่อยมันเบียดว่ะตรงนี้มันเบียดไม่ใช่ข้างหน้านี้ไม่ตรงนี้ประมาณตรงนี้
ตรงนี้เหรอข้างหน้าเหรอคะ ตรงนู้นเหรอ
แสบลูกตาจริง
นี่ตรงนี้หน่อย
อ่ะทุกคนมานี่ครับ
มา ติดยายุงเลยครบแล้วเนาะหน้าตรงนี้มา กดตรงนี้นะ พร้อมไหม
เล็กกันหมดยังอ่ะ
เล็กแล้วครับ
เล็กแล้วเนาะ เล็กแล้วเนาะ
ผมเป็นไรอะ
เออ เดี๋ยวเฟิร์นทิ้ง GoPro รอบนึง
ออกลามชอบผมหมอ
ทิ้งกล้องก่อนสำรวจ action โอเคฮะมา
เอานะ
3 2 1 action
ไม่สวัสดีดิเปิดไปแล้วหนึ่งครับและตอนนี้พวกเราก็มาถึงอย่างที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็มันก็น่ากลัวเหมือนเดิมนะ
กันเข้ามายัง
จริง
ใช่
น่ากลัวเหมือนเดิมนะฮะ
เฮ้ยอันขาเป๋ป่ะน่ะ
อุ้ยไหมคุณก็เวอร์มันเสา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาตกใจตกใจ
ไฟ ทุกคนครับเนี่ยก็คือทุกครั้งที่มาก็คือไม่มีไฟเฟิร์นเนี่ยมาหาไหม
ใช่ไม่มีไฟ
เดี๋ยวดูดิ ข้างๆคือป่าอันเนี้ยในป่าเนี้ยจะเป็นขนาดร้างที่เราเคยมานะทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นนาหรืออะไรฮะคือแบบ
ใช่
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนไม่สูงขนาดนี้นะเราเดินเข้าไปได้นะเนี่ยเมื่อก่อน
ใช่ น่ากลัวมากฮะทางเข้างั้นนะฮะทุกคนเอ้ยแป๊บนึงก่อนเข้าผู้การพี่โก้รู้สึกถึงวิญญาณนางรงนางรำไหมฮะหรือไม่มีเลย
ยัง
ยังค่ะ
ยังนะฮะต้องเข้าไปดูนะครับเมื่อไหร่ผู้กันที่แบบสามารถเปิดผ่าน Google ได้แล้วผู้กันพี่โก้สามารถมองจากดาวเทียมได้ว่ามีผีไหมมันจะสบายมากเราไม่ต้องมาตรงนี้ไง
ได้ดิ
ผู้กันสามารถสัมผัสได้แบบเฮ้ยพี่ระยะ500 เมตรหนูสัมผัสได้จากบ้านร้าง Google แบบนี้ไง
อาชีพนิติเวชไม่จำเป็นอีกต่อไป
ดีเลยดูผ่านดาวเทียมผู้กันทำไม่ได้พี่โก้ไม่ได้เราก็ต้องมาอย่างเงี้ยทุกคนนะไป let's go นะฮะเอ้ยแป้งพี่ถามหน่อยแล้วอันเนี้ยคือเราจะมุ่งไปที่ศาลเลยไหมเพราะว่าไม่งั้นมันก็ feel เดิมๆหรือเปล่าหรือว่าถ้าผู้การสัมผัสอะไรได้ก็พูดในของอันใหม่ได้นะเพราะว่าพี่กลัวว่ามันก็ซ้ำคลิปเดิมอ่ะ
ใช่มันจะเหมือนเดิมเอาไปตรงที่มีประเด็นเลยก็ได้พี่ศาลกับตรงชั้น
แต่ผู้การถ้าผู้การพี่โก้รู้สึกอะไรอ่ะก็บอกได้นะจะได้สร้างประเด็นใหม่ได้ไม่งั้นมันคลิปมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อุ้ยข้างในเป็นต้นไม้หมดเลยเหรอ
อุ้ยแต่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่มีเสียงคนเดินยังไม่เข้าเลยได้ยินแล้วเหรอ เนี่ยบอกได้นะจะได้สร้างประเด็นใหม่ได้เฮ้ยบอกได้นะจะได้สร้างประเด็นใหม่ได้เฮ้ยบอกได้นะจะได้สร้างประเด็นใหม่ได้เฮ้ย
ตรงนี้เหรอ
สัตว์แหละ มันเคยมีสัตว์
มันมีหมามีหมา
ใช่หนู
มันมีหนู
คนระวังนะคะมันทางเดินมันอาจจะแบบเศษ
ทางเดิน
แก้วอะไรนี้นะคะ
เฟิร์นหันไปให้ทางคนดูเลยดูดิก็คนเดินดูดิครับ ทุกคนครับจากที่ผมเข้ามานะครับคือแม่งรกกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ โยกไปหมดอุ้ย ตกใจทีมงานอยู่ข้างหลังนึกว่าคนเนี่ยหาดูดิทุกคนผมนึกว่าคนเดินเพ่นพ่านนะฮะตกใจหมดเลยครับทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นน้องคนนึงล้อเลียนฮะน้องเวยเขาลำอะไรเวยลำให้คนดูดิเวยลำแบบเมื่อกี้เลยเวยสุดเกินโอ้โห ไอ้เวยมันลำจริงๆเมื่อกี้มันลำ
เอาแล้วไอ้เวย
ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาละฮะ
ผีเข้าไม่เข็ดหรอ
ผีเข้าไม่เข็ดนะฮะ
คุณตานะ
ครั้งที่แล้วเขากระโดดหานะ
จริง ใช่ข้างบนอ่ะช่องนั้นเลยเว้ยช่องนั้น
ตัวเข้ามาตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันแตกหักกว่าเดิมอ่ะหมายถึงว่าแบบอุ้ยตกใจ
มันเสื่อมสภาพ
ดำๆดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ ซากหมาที่คิวเทหายไปแล้ว
นี่อันนี้หรือเปล่ากระดูกนี่อันนี้กระดูก
นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยนี่เป็นหน้ากระโหลกเลยดูดิ
โอ้ my god
ยังไม่ย่อยสลายนะฮะเดี๋ยวต้องหาผู้กันกับเฮ้ยมีคนเอาลูกแก้วมา
เฮ้ยนั่นนี่ตีนหมาปะเนี่ย นี่กระดูกตีนหมา
จริงกระดูกเท้าหมาเมื่อกี้พนุหลบดิ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะในลำโพง
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว ทางไหนพี่
ใครลองวะ
ได้พูดอะไรปะได้ยินเหมือนกันเมื่อกี้
พี่ได้ยินคนร้อง
ใช่แบบ
ไอ้เวยร้องเหรอ
ไอ้เวยเสียงมันไอ้เวยเลย
ใช่เสียงแบบเวยแบบ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
เสียงเข้านี่ด้วย
ใช่เสียงมันเวยเลย
เข้ากล้องด้วย
เวยใช่ไหม
แล้ว ทางไหนพี่เอาอีกแล้ว ทางไหนพี่เอาอีกแล้ว ทางไหนพี่
ไอ้ไมดีมร้องเปล่า
ไม่
ร้องแบบ
เว้ย
มันฝั่งนี้ป่ะจากตรงนี้
เนี่ยอะไรเปล่า
ไปล้อเลียนเขาไอ้เว้ย
เขาตอบแล้วใช่ครับเหรอ
เมื่อกี้มีใครพูดอะไรไหมครับ
เอออันนี้เข้ากล้องเลย
เข้ากล้อง
อันนี้นอกคลิปนะ
ได้ยินเหมือนกันหลังจากที่พี่โก้พูดแล้วมาแถวๆ
ได้ยิน
แบบเสียงดัง
ทำไมไม่ได้ยิน
ใช่เข้าหูเหมือนกัน
ได้ยิน
ไม่ใช่เว้ยมาจากข้างหลังเว้ย
ไม่อันนี้นอกกล้องนะหมายถึงว่าคัดก่อนหมายถึงว่าแบบอะไรอันนี้คือไม่ใช่เสียงผู้หญิงจริงมาจากหูซ้ายอู้อย่างเงี้ย
ไม่เขาได้ยินแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยเขานึกว่าเว่ยเสียงโทน
ใช่เหมือนกันตรงนี้ใช่ป่ะเพราะมันเข้ามาในหูตรงนี้เนาะ
ไม่ใช่เสียงเว่ยนะที่ได้ยินเป็นผู้หญิงเสียงทุ้มเลยนะ
จริงเหรอ
หนูได้ยินเสียงนุ่มๆ
อย่างนี้
เหมือนเว่ย
อันนี้นอกคลิปไหมเนี่ยอันเนี้ยแต่เว่ยไม่ได้ร้องจริงเหรอ สาบาน
ไม่เดี๋ยวเราไปตรงศาลแตกก่อน
ไปศาลก่อนไปถ้างั้นจุดเกิดเหตุ
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนมันมีตรงนี้ที่ทิมจำได้ป้าที่คนเอาเหมือนมีหมอนข้างมาตั้งเป็นคนอะ
มีโซฟาทุกอย่างหายไปแล้ว
เฮ้ยมีพระแม่กาลีอยู่ด้วยนะ
ไหนระวังนะตรงนั้นมีพระนะอย่าเหยียบนะเบสแถวนั้นอะแถวนั้นอะ ระวังนะมันมีพระแตก
นี่คือที่ที่ผู้กันเคยเจอผีตอนที่เรามาเล่นบันไดงูฮะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไป point ใหม่ที่แบบมีเพจอะไรมาไลฟ์ที่ถุงแป้งบอกนะฮะที่บอกว่า
ได้ยินเสียง
อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
เสียงชัดเจน
ที่นี่มีใครตกไหมครับ
เฮ้ยพี่สรุปมันเป็นศาลสีแดง
นี่คือศาลที่อยู่ในประวัติเหรอฮะที่เขามาเจอกัน
ใช่
ด้วยครับเนี่ยครับสภาพศาลนะฮะ
สีแดงนะไม่ใช่สีขาว
อ้าวไม่ใช่ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่น
อ๋อเออฝั่งนู้นสีขาวใช่
ใช่นู่น
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไม่ศาลไหนที่เขาแบบมาเจอผีตรงนี้เปล่า
เขาบอกว่าซากปรักหักพังศาลด้านหลัง
มีตรงนี้กับตรงนู้นนู่นอันนั้นที่เขาเห็นสีขาว
ลองเลย ถามอะไรดี
ตรงนี้มีวิญญาณนางรำอยู่หรือเปล่าครับ ทำไมถึงมาเป็นนางรำครับผม ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ
มีนางรำอยู่ตรงนี้ไหมคะ ฉันซ่อนอยู่
แต่มันเหมือนเสียงวิทยุนะเมื่อกี้ฉันซ่อนอยู่อ่ะ
มีนางรำอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ
เออมันซ่อนอยู่อีกแล้ว
เลย ใช่ตัวเหมือนเดิมอ่ะ
ซ่อนอยู่ไหน
อ้าวชิมหายแล้ว
เอาถามเองดิ
หรือว่าจะแยกกันหา
ไปคนละจุดไหมพี่จุดนี้
ใช่ไปคนละจุดดีกว่าแยกกันเป็น
ที่เป็นได้ยินเสียง
สองกลุ่มหรือสาม
คือตอนนี้ครับผีตอบว่าอะไรซ่อนอยู่แล้วนี้
ซ่อนอยู่
ทับทิมบอกว่าเราจะแยกกันหาฮะเราจะแบ่งกันยังไงดี
คือเราต้องหาเขาใช่ไหม
เดี๋ยวให้ภานุแล้วก็พี่โก้แล้วก็ตาลอ่ะไปทีมหนึ่งแล้วก็ผู้กันเขาแป้งไปข้างบนไหมล่ะ
อ้าวแล้วมีแต่ผู้หญิงอะทำไมอะเราให้ก๊อฟตามไปปะล่ะ
ตามไป
ใช่ก็มีอยู่แล้ว
ใช่ก๊อฟไป
ไม่เอาพี่โก้ไปไม่ด้วยเหรอมันจะได้ไม่ปลอดภัยเผื่อ
ไม่ใช่มันไม่มี homeless เพียงแต่ไปดูไอ้นี่เฉยๆแบบไอ้ตรงคืออ่ะ
โอเค
ว่าตรงนี้พีกว่าพี่อยู่ดีกว่า
เฮ้ย พี่ตกใจพี่อ่ะโฟกัสอันนี้อยู่ไว้แล้วมันมืดอยู่ในเงา
ออกกองอย่าใส่สีดำนะ
ได้อยู่ในเงาสีชมพูมา
แต่อุ๊ยตะปูระวังนะ
ก็ตอกไปเลย
ตอกไปเลยตอก
ตรงไหนพี่โก้ไปตรงที่พี่โก้ไอ้นี่ไหมไปตรงที่พี่โก้ได้ยินไหม
ได้มันอยู่ในห้อง
ทุกคนครับตอนนี้มันแบบต้องเดินระวังมากๆกว่าเดิมเพราะว่ามันมีกระเบื้อง
ผมว่า
ลงมาเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่มันถล่มขึ้นนะฮะ
ฝนมันตกหนัก
แก๊งผู้หญิงตอนนี้แก๊ง
โอ้ยพระจันทร์ขึ้นเสี้ยว
ผมก็เดินมากับพี่โก้นะแต่ผมไม่ได้ยินว่ะหรือผมไม่ได้โฟกัสมั้งตอนนั้น
อาจจะใช่ตอนกำลังเดินดูทางอยู่
ใช่ใช่ใช่
ห้องพี่โก้ส่องไฟไหนห้องนี้เหรออ๋อไปไหมคะ
ไปเดินไปเดินไป
ไป นี่เขามายักหน้าเรียกว่ะเอาเลยลองเข้าไปดูในห้องเลยไหมว่ามีคนหรือเปล่าโอเค
อันนี้ป่ะใช่ไหม
ใช่น่าจะห้องนี้ป่ะ
ห้องนี้แหละ
ชัวร์
เข้าฝั่งนี้อ๋อเข้านู่นเหรอเขาเป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปดูหน่อยเร็วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไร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 วิ่งไปดูหน่อยวิ่งดูหน่อยอะไรเกิดอะไรขึ้นเสียงใครอ่ะ
อะไรพี่เทมพี่แป้
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังระวัง
โอ้ยช่วยด้วยแล้วพี่เขาบอกช่วยด้วยคืออะไรวะเอาใครอ่ะ
พี่ใจเย็นพี่แป๊บนึงใจเย็นพี่ออกมาก่อน
เฮ้ย
แม่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นครับ
พี่ใจเย็นพี่
มากันทำไม
ไม่พี่ใจเย็นก่อน
มากันทำไมเยอะแยะเนี่ย
พี่ปล่อยก่อนพี่ใจเย็นผมมาถ่ายคลิปอันนี้พี่อยู่นี่เหรอฮะ
เออ
โอเคเดี๋ยวผมกลับพี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่ผมบอกให้ปล่อยก่อนพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่วางไม่วางไม่เอาก่อนเลย
พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็น ไม่พี่ใจเย็น ไม่พี่เดี๋ยวพวกผมกลับผมรบกวนเดี๋ยวกลับ
กลับนะ
กลับ
พี่
กูเอง เฮ้ย
ไอ้
พี่ชื่ออะไรนะคะ
จำพี่ได้ไหมเอก เฮ้ยโถ่เอ้ยน้องนะโอ้โหจะกระทืบพี่ซะแล้ว เอ๊ะ
จ่ายยัง10 ล้านอ่ะ
โอ้ยิบหายแล้ว
จ่ายยัง10 ล้าน
โอ้เหงื่อตกเลยโอ้ตายแล้วตายแล้ว
คิมิโนโตะ
โอ้ตายแล้ว
ของจริงป่ะ
โอ้
จริงป่ะโหดป่ะ
อุ้ยแป๊บนึงพูดไม่ออกเลยใจแป้วจริงแบบ
หายใจ
เมื่อกี้
มือหาย
คือทำอะไรไม่ถูกเลยคือแบบเช็ดยังช็อกอยู่แป๊บนึง เฮ้ยแบบเมื่อกี้ผมจริง
แฟนคุณคนเดียวพี่พงษ์พร้อมไหม โอ้โหเหงื่อซกแล้วพี่พงษ์ถ้าให้สัญญาแล้วทำเป็นกรี๊ดเลยนะ
สัญญาณไง
คิดว่าพี่ทับทิมพี่ทับทิมอย่าไม่เอา
เย้
เขาเรียกว่าพิสูจน์ความรักไง
เขาเรียกว่าคุณแกล้งผมก่อนไง ผมแกล้งคุณโดยใช้คนเดิมจำไม่ได้
มันหนักใจดีอะ
เงาเนอะ
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวเจอได้ไงอะต้องขอบคุณตาสำหรับคลิปนี้
ไม่ใช่ผม
เชื่อทีมตากับแป้ง
เฮ้ยพี่เอกน่าเสียจริงว่ะทุกคนรอบนี้ถือว่าสำเร็จ
เฮ้ยเรารวมพลังกันแล้วเราสำเร็จว่ะ
โคตรเนียนยอมไอ้เหี้ยแม่งใจหายจริงคือผมตกใจจริงแบบเหมือนกับเขาจะฟาดทับทิมอ่ะเหี้ยแม่งเกินไอ้เนี่ยกูจะตายหัวใจจะวาย
มันมืดไง
มึงพอแล้วพอแล้ว
อันนี้แผนใคร
พี่ทีมตาล
มึง
ตาลเฮ้ย
คิดไม่ออกต่อ เดี๋ยวเจอกัน
รีเวน
ยอม
จบเลย
จบคืน
Epic Ghost Car EP นี้เราจะพาทุกคนไปพิสูจน์ผีกันที่กุฏิร้างที่มีมากกว่า 40 หลัง พร้อมกับแขกรับเชิญสุดปั่นอย่าง
พี่แจ็คแป๊บโฮ
มันมีกุฏิที่หนูคัดมาให้พี่แจ็คคนเดียววันเนี้ยประมาณ5หลังที่เขาบอกว่ามีประวัติแบบว่าโหด
เอาหลังที่ไม่คัดได้ไหมกี่เงาขาใครครับ สัญญาณอะไรทำไมกูคุยกับผีอยู่มึงใจเย็นๆดิ
โอ้ยมึงหนีทำไม และเรามีภารกิจพิเศษมาให้พี่แจ็คทำโดยเฉพาะพี่แจ็คจะทำสำเร็จหรือไม่ไปดูกัน
สะกิดปะ
ไม่หนูยืนตรงหนูไปปิดประตูอยู่เลย
เอาดี
หนูเดินมาตรงนี้จริงๆนะถามเฟิร์นดูในกล้องเลย
อันนี้ไม่ได้เซตหรืออะไรเลยเนี่ย
นี่สาบานไปเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูเหวอจริงสาบานเลย
เอาไม่เอาคอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
ไม่เอาคอนเทนต์
Hit it, boys.